สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบ๊บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มอยู่ที่หน้าวัดไร่ขิงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับหน้างานช่วงแรกกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกท่าน ไป คืนนี้น้องต้นข้าวร้องเพลง น่าจะสองทุ่มครึ่งนะ late หน่อย นะครับพร้อมวงดนตรีสดคารามายนะครับไปครับ ไปทุกคน ครับบริเวณข้างหน้านะทุกคนนะ น้องต้นข้าวขึ้นร้องเพลงสองทุ่มครึ่งนะครับตามป้ายนะ แต่ที่น้องโพสต์นะสองทุ่ม แต่ผมว่าสองทุ่มครึ่งแล้วอะนะครับ โหบรรยากาศหน้าวัดคนเต็มอะ รถก็ติดคนก็เต็ม นี่ครับทุกคน นะครับ จุดบริเวณทางด้านหน้านะครับทุกคน นี่ครับ มีรถเมล์เนี่ยคนก็ทยอยมากันนะครับ เดี๋ยวก่อนเนาะใจเย็นๆเอาบรรยากาศก่อน นะครับ อ่าโอเคครับทุกคนนี่คือมันภาพบรรยากาศนะครับที่หน้าวัดไร่ขิงนะครับคึกคักมากเลยครับ คึกคักมากๆเลย นะฮะ อ่าทักทายทุกคนนะครับบรรยากาศคึกคักมากๆเลยครับทุกคนนะครับ สุดยอดแล้ว นี่คือจุดบริเวณทางด้านหน้านะครับ อ้าวหนูน้อยหนูน้อยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าทักทายทักทายทักทายอ่าทักทายนิดนึง
เพราะว่าวัดตาเขาบอก
โอ้ อ่ะโอเค นี่ครับน้องนะครับมาร้องเพลงเปิดหมวก คิดถึงน้องต้นข้าวเลยนะครับ นี่ นะครับ น้องมาร้องเพลงเปิดหมวกนะทุกคนนะฮะ อ่า ฮะ อ้าวเหรอ ไป โห เฮ้ยตกตกใจเลยอะ
วันนี้ วันนี้เป็นประวัติศาสตร์
คนคนเยอะมากตกใจว่ะ
เขาบอกเป็นประวัติศาสตร์
โอ้ ทำไมคนเยอะจ๊ะ แน่นเลย แน่นเลย โอ้ตกใจมาก เฮ้ยคนคนเยอะมากทุกคน โอ้
ก็ติดตัวก่อนมันแน่น
ครับ ครับผม
หน้าเวทีก็แน่นแล้ว
แน่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้บรรยากาศสุดๆเลยทุกคน นี่นะครับ คนเยอะมากอ่ะ ไอ้ยา โอ้โหยอด โอ้โห สุดไปเลยทุกคนคนเยอะมากนะฮะ ฝั่งนี้ก็คนนั่งกินอาหารกันนะครับ โอเค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ คนก็เลยมาเที่ยวมาซื้อของกันเยอะเลยนะครับ เดินไปทั่วนะครับทุกคน มา ตรงนี้เป็นทางสี่แยกเลยนะ ตรงนี้เป็นทางสี่แยกนะครับ มาจากไหนกันเนี่ยเนาะนะครับ นี่เลย ทางนี้เป็นสี่แยกนะทุกคนนะแบบว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรา อ่าเดินไปทีละทางนะครับ โอ้บรรยากาศอย่างร้อนนะทุกคนร้อนจริง เพราะว่าคนเยอะนะฮะ แน่น แน่น จัดนะ แน่นหมดนะ ตอนนี้การจราจรค่อยๆเคลื่อนนะทุกคนนะคนเยอะมากนะ บอกเลยว่าร้อนมากทุกคนร้อนมาก วัดแตกแน่นอนทุกคน สุดยอดครับทุกคนครับตอนนี้คนแบบแน่นทางเดินนะบรรยากาศร้อนมากครับร้อนมาก
การแสดง เพราะฉะนั้นอีกสักครู่หนึ่ง นะครับก็จะเป็นวงดนตรี ของโรงเรียนไร่ขิงวิทยา เป็นโรงเรียนหลวงพ่อ โรงเรียนของหลวงพ่อ หลวงพ่อสร้างด้วยสร้าง ทุกคนเป็นศิษย์ทุกคนก็เป็นครูไปเยอะ เลยทีเดียว นะครับแล้วก็ ทำการแสดงตั้งแต่หกโมงเป๊ะ นะครับก็ยันสอง
สุดยอดทุกคนบอกเลยว่า
แล้วตอนนี้ก็จะ
ที่วัดไร่ขิงเนี่ยวันนี้มันยิ่งกว่าสุดยอดกว่าวัดท่ากระบืออีกนะฮะ
การแสดงก็คงจะบอกพ่อพ่อแม่แม่ แม่ พ่อพ่อแม่แม่หลายคนเมื่อเช้านี้มาคุยด้วยหลายคนแล้ว นะครับลองดูยังไงเปิดกล้องยังไง นะครับ นี้ ก็ให้ท่านทั้งหลาย
ตอนนี้เราอยู่ในมวลชนเลยนะครับ
นะครับก็
คือแบบคนเยอะมากๆนะฮะ
มีก็ไปดูเด็ก คนหนึ่งนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะ
อ่าข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จุดไหนนะครับ
ดังถึงขนาดนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เหงื่อผมท่วมตัวแล้ว
เป็น เด็กนะครับมาก่อนก็ร้องลูกระยะ เออสองคนก็ เตะกันไป
โซนนี้โอเคหน่อยครับ
นะครับก็เดี๋ยวนี้ เออมาเป็นคนดังซะแล้วนะครับในเช่นนี้ ครับท่านทั้งหลายนะครับกองการกุศลต่างๆที่เรายังไม่ค่อยได้เคยพูดเลย
อันนี้น่าจะเป็นจุดทำบุญมั้ง ครับน่าจะเป็นจุดทำบุญนะครับ
คือพระบูชา อยู่แค่นี้ไม่ค่อยได้พูดถึง นะครับท่านสาธุชนทั้งหลายที่ใครปลูกบ้านสร้างเรือนใหม่หรือสร้างไว้เก่าแล้วยังไม่มีพระบูชา
โอเค อันนี้เป็นจุดไหว้พระนะครับ
ประจำบ้าน
จุดไหว้พระ
ก็ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา ให้ได้ท่านนำเข้าบูชา เอาพระซึ่งเป็นพระอันศักดิ์สิทธิ์คือองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้นก็ไปดูได้ นะครับที่ตรงนี้ซ้ายมือของประชาสัมพันธ์ นะครับก็ไปดูกันได้ แล้วก็พระอย่างอื่นอีกหลายอย่างด้วยกัน นะครับอีกหลายอย่างด้วยกันเออพระเหรียญเล็กเหรียญน้อย เอามารวมไว้ตรงนี้ที่เดียวแล้วมากมายเลยแล้วก็ท่านเอาไว้กันหมด เพราะเราก็เออ
ครับทุกคนครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะนะครับก็แมงกะบี้จะถ่ายประมาณสักสิบนาทีแล้วก็โหลดคลิปนะครับเพื่อที่จะให้โหลดเร็วขึ้นเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ